เอ แอล พี สิบ ขีด หนึ่งเก้า พี ดี ชาร์จไว พกง่าย ครบทุกสาย แล้วตัวเลขนะคือบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ real time เลย มีความเท่มาก มีให้เลือกสี่สี สีดำ สีม่วง สีขาว สีฟ้า ใครชอบสีอะไรก็เลือกเป็นสีที่ชอบได้เลย มาพร้อมกับสายชาร์จในตัว สอง เส้น Type C หนึ่ง เส้น แล้ว Lightning หนึ่ง เส้น ชาร์จได้ทั้ง iPhone และ Android เลย ใช้งานง่ายมาก แค่ดึงสายออกมาแล้วก็ชาร์จมือถือได้เลย ยังมีเป็นช่องชาร์จ Type C ให้สำหรับจ่ายไฟเข้าและออกได้ด้วย สำหรับใครที่อยากชาร์จมือถือเพิ่มเติมก็สามารถเสียบชาร์จผ่านพอร์ต Type C ได้ เพราะว่าช่องนี้จ่ายไฟออกได้เลย เท่ากับว่าชาร์จได้พร้อมกันเลย สาม เครื่อง สาม อุปกรณ์ ส่วนในเรื่องความปลอดภัยและการรับประกัน จะบอกว่าเจ้าน้องคนนี้เขามีมอกให้ด้วย รองรับคุณภาพมาตรฐานความปลอดภัย สามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็น power bank ที่ Flight Friendly สุดๆ และยังรับประกันให้อีก หนึ่ง ปี โห ไม่ซื้อไม่ได้แล้วปะ